สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้เราอยู่บ้านแล้วก็ยังทำสวนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ไม้ใบแล้วก็ไม้ด่างที่สวนเราต้นหนึ่งนั่นก็คือเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ก็จะเป็นไม้ที่เป็นไม้มงคลนะ เป็นไม้โบราณที่ปลูกกันมายาวนานแล้วล่ะนะครับ ก็คือต้นเสน่ห์จันทร์นี่แหละ ตามใบเนี่ยก็จะมีเม็ดสีขาวๆแล้วก็เป็นปื้นขาวๆเนี่ยกระจายอยู่ทั่วใบคล้ายๆกับสะเก็ดดวงดาวจากฟากฟ้าเนี่ยหล่นลงมาตกลงสู่ใบไม้ ก็ทำให้คนปลูกเนี่ย เป็นดวงดาวเปล่งประกาย <laughs> งดงามนั่นเองนะฮะ แล้วแต่เราจะคิดจินตนาการหรือว่าตีความอะไรต่างๆที่ปรากฏตามใบไม้ก็จะเป็นธรรมชาติอีกต้นอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นนี้ผมก็ปลูกมาน่าจะเกือบปีแล้วนะฮะ ก็เกือบปีแล้ว มันไม่มีหน่อเลย ไม่มีหน่อสักทีนึงเราก็เลยต้องบังคับให้มันมีหน่อด้วยการตัดยอดทิ้งนั่นเองนะครับ คือการยกยอด ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ย มันไม่มีหน่อนะฮะ การที่เราปลูกต้นไม้เราก็อยากจะได้ลูกได้หลานเขานะฮะ อาจจะไว้แบ่งปันไว้ขายหรือไว้ประดับจะได้เพิ่มจำนวนมากขึ้น แต่ต้นนี้คือไม่ให้หน่อเลย ในเมื่อไม่ให้หน่อเนี่ย เราก็ต้องบังคับให้เขามีหน่อก็คือการยกยอดนั่นเองนะฮะ หรือจะเอาเหง้าใต้ดินเนี่ยไปผ่าเป็นชิ้นๆ แล้วก็ชำก็ได้เหมือนกันนะฮะ ช่วงนี้หลายท่านแซวมาว่าดูมีน้ำมีนวลขึ้นนะครับ <laughs> ก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้กินอะไรก็อร่อย ข้าวเมื่อก่อนกินแค่จานหนึ่งก็อิ่มแล้ว ตอนนี้ก็เพิ่มเป็นสองนะฮะ แล้วก็กินขนมชอบกินขนมหวานกับกาแฟด้วย มันรู้สึกกินอะไรมันก็อร่อยขึ้นนะครับ จริงๆก็พยายามจะระงับความอยากกินแล้วก็กินให้น้อยลงอยู่ แต่มันก็อดไม่ไหวนะ ก็ต้องสั่งเป็นพิเศษ ก็ต้องเพิ่มข้าวหรือไม่ก็ต้องกินของว่างอะไรเงี้ยนะ มันรู้สึกไม่อิ่ม ก็พยายามอยู่นะฮะ พยายามอยู่ น้ำหนักขึ้นมาเยอะเหมือนกัน ครับผมสำหรับวิธีการยกยอดก็คือเราก็จะทำการตัด ตัดยอดทิ้งนะครับ แล้วก็พยายามให้มีรากติดมาด้วยนะฮะ เราก็ใช้มีดในการตัดยอดเลยนะฮะ ก็พยายามให้มีรากออกมาด้วยนะฮะ ให้มีรากหาอาหารติดมาด้วย เขาจะฟื้นตัวไวครับ อ่า ก็ตัดไปแบบจะเฉียงแต่แนวตรงก็ได้ฮะ ขอ ขอให้ ยอดเขาถูกตัดออกครับ แบบนี้เลยนะฮะ ค่อยๆตัด จากนั้นไอ้ตรงแผลตรงนี้เราก็ทาด้วยปูนแดงครับ ทาด้วยปูนแดง อืม กลิ่นหอมมากเลยต้องบอกว่า กลิ่นหอมมากเลยการอยู่ในสวนกับไม้พวกนี้เนี่ย เขามีกลิ่นหอมอ่ะ ทำให้เราสดชื่นนะฮะ สดชื่น แล้วก็อันนี้จะเป็นต้น ต้นยอดที่เราตัดนะฮะ นี่ต้นยอดที่เราตัด เห็นไหมฮะ สวยงามเลย ทีนี้ เราก็ทาปูนแดง เหมือนเดิมครับ ทาปูนแดง ถามว่าจะตัดใบทิ้งไหม ปกติเราก็จะตัดใบทิ้งให้เหลือแค่ใบสองใบนะฮะ ตัดใบทิ้งให้เหลือแค่ใบสองใบ นี่นะฮะแต่ว่าอันนี้ผมเสียดายนะ <laughs> เสียดายก็คือใบเขาสวยแล้วก็ยังสมบูรณ์อยู่ก็เลยจะไม่ตัดทิ้งนะครับก็เลยจะเหลือแบบนี้ไว้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็นำลงปลูกเลยครับนำยอดเนี่ยลงปลูกเลยปกติ มาดูดินปลูกที่เราจะใช้ปลูกเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะฮะที่เราเอามาปลูกยอดที่เรายกออกหรือว่าที่เราตัดยอดต้นนี้นะฮะเราก็จะใช้วัสดุปลูกที่เราหาได้ในสวนของเราก็จะมีกาบมะพร้าวสับแช่น้ำนะครับ ใบก้ามปูหมักแล้วก็ดินถุงทั่วไปจริงๆถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะมีอะไรที่มันร่วนซุยแล้วก็น้ำผ่านได้ก็คือว่าหินภูเขาไฟหรือไม่ก็เพอร์ไลท์นะครับแต่ว่าส่วนผมหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วนะเพิ่งสั่งไปยังไม่มายังไม่มานะครับก็เลยใช้ เท่าที่มีไปก่อนนะครับดินปลูกนี่ไม่ต้องไปซีเรียสหรือ worry อะไรมากนะครับเราสามารถใช้ดินถุงธรรมดาก็ได้แต่ถ้ามีเครื่องปลูกอื่นๆเข้ามาช่วยเนี่ย ก็จะทำให้ ต้นไม้เราเนี่ยมันมันฟื้นไวแล้วก็โตไวนะฮะนะจากนั้นเราก็ใช้กระถางสิบนิ้วใหญ่ไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ใส่ดินปลูกก็ลงไปนะฮะ ตอนต้องบอกว่าตอนนี้ผม อยู่ตรงนี้ได้กลิ่นหอมของ ของเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะหอมจริงๆหอมชื่นใจมากๆเลยนะครับแล้วก็วางต้นไม้เราใส่กระถาง แล้วก็กลบด้วยดินปลูก ที่เราเตรียมมานะฮะแบบนี้เลย นี่เลยนะฮะ ให้ให้เต็มกระถางเลยนะครับให้เต็มกระถางเลย วิธีการดูแลหลังจากการตัดยอดเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเรียบร้อยแล้วก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยคือปล่อยไว้เอาตั้งไว้ใต้สแลนกรองแสง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนยอดที่เราปลูกลงดินก็ทิ้งไว้แบบนี้แหละรดน้ำทุกวันช่วงแรกนะครับรดน้ำรดน้ำทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้นะครับส่วนต้นแม่ที่เราตัดยอดออกก็ปล่อยทิ้งไว้เลยไม่ต้องอะไรเลยนะครับแต่ถามว่าเอาไปอบได้ไหมได้ครับการอบต้นไม้คือเป็นวิธีที่ดีมากๆเลยทำให้รากเนี่ยชอนไชได้ดีขึ้นแล้วก็เป็นการควบคุมอุณหภูมิความชื้นต้นไม้เราจะแข็งแรงขึ้นการอบนะฮะคือมันคือดีเป็นวิธีที่ดีแหละส่วนผมเนี่ยไม่ได้อบอะไรนะครับเพราะว่าตู้อบผมเนี่ยเต็มหมดแล้วอยู่เอาเอาบอนสีไปเลี้ยงหมดแล้วนะฮะก็เลยไม่ได้อบก็จะตั้งทิ้งไว้แบบนี้เลยให้อยู่ตามยถากรรมใต้สแลนกรองแสงอย่างเดียวไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับเดี๋ยวเขาก็จะปรับตัวแล้วก็ฟื้นต้นแม่ก็จะแทงหน่อนะคือหลักการคล้ายๆกับที่เราไปตัดยอดต้นไม้แล้วมันก็แทงแทงกิ่งใหม่หลักการก็แบบนั้นแหละนะครับวิธีการเดียวกันส่วนต้นนี้ก็จะออกรากหาอาหารแล้วก็โตต่อไปก็ขยายพันธุ์จากต้นที่หนึ่งก็เป็นต้นที่สอง แบบนั้นเองนะฮะคือบังคับเป็นวิธีการบังคับจริงๆตอนนี้หกโมงกว่าๆแล้วนะครับแต่ว่าดวงอาทิตย์เนี่ยยังไม่ลับขอบฟ้าเลยต้องยอมรับว่าหน้าฝนเนี่ยกลางวันนานจริงๆเลยแต่ว่ากลางคืนจะสั้นนะครับกลางวันจะนานแล้วก็กลางคืนจะสั้น เราก็ช่วงนี้ก็กำลังโหมกระหน่ำขยายพันธุ์ไม้ใบต่างๆภายในสวนเลยนะครับเวลาไม่ไปไหนก็จะทำสวนมาขยายพันธุ์ต้นไม้ดูแลต้นไม้ต่างๆในช่วงนี้แหละนะช่วงนี้อากาศดีนะครับต้องยอมรับเลยว่าคนที่ออกท่องเที่ยวในช่วงต้นฤดูฝนแบบนี้ฤดูวัดสานะแบบนี้ได้เปรียบเลยเพราะว่าอากาศดีสดชื่นแต่กลางวันอาจจะร้อนหน่อยแต่ว่าที่บ้านผมกลางคืนฝนตกกลางวันแดดออกกลางคืนฝนตกกลางวันแดดออกทำให้ต้นไม้โตไวแล้วก็สดชื่นมากๆอีกหน่อยตรงนี้เขาก็จะเริ่มทำนาครับเริ่มไถแล้วก็เตรียมดินเพาะกล้าแล้วก็เก็บเกี่ยวก็วนเป็นวัฏจักร ไปเรื่อยๆเราก็แก่ไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพทุกท่านนะครับวันนี้ VchaiBlog ลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ